เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
แรมโบ้เตรียมยื่นชวนตรวจสอบสสฝ่ายค้านนายแพทย์ชลน่านและณัฐชาอภิปรายเข้าข่ายใส่ร้ายป้ายสีใช้หลักฐานประกอบอันเป็นเท็จค่ะ นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีเตรียมยื่นหนังสือถึงนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาให้ตรวจสอบกรณีสสฝ่ายค้านอภิปรายเข้าข่ายใส่ร้ายป้ายสีและใช้หลักฐานอันเป็นเท็จประกอบการอภิปรายโดยนายเสกสกลกล่าวนะคะว่าคนแรกคือนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรองหัวหน้าและสสพรรคเพื่อไทยเนื่องจากมีการกระทำผิดจริยธรรมร้ายแรงในการกล่าวหาว่ามีการตัดแต่งตัวเลขของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกทมพรรคก้าวไกลนะคะที่มีการใช้หลักฐานอันเป็นเท็จกล่าวหากองทัพภาคที่สองว่าใช้กระบวนการ ไอ โอ พร้อมทั้งนำลายเซ็นมาอ้างหรือดิสเครดิตหรือทำลายรัฐบาลนายกรัฐมนตรีและกองทัพว่ามีการสั่งการโดยใช้กระบวนการ ไอ โอ ของรัฐในการตรวจสอบจับผิดฝ่ายตรงข้ามซึ่งหลักฐานต่างๆไม่มีที่มาหรือแค่อยากอภิปรายจึงกระโดดงับเอกสารทันทีล่าสุดกองทัพภาคที่สองได้แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษที่สภ.เมืองนครราชสีมาว่าเอกสารที่นำมาอภิปรายเป็นเอกสารเท็จพร้อมถามกลับไปยังนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะว่าจะรับผิดชอบอย่างไรเพราะถือว่าการเล่นการเมืองครั้งนี้สกปรกและไม่มีการปฏิรูปตัวเองโดยหวังจะเป็นพรรคการเมืองของคนรุ่นใหม่แต่กลับเล่นเกมแบบเก่าๆที่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์หรือใช้หลักฐานข้อเท็จจริงเลยส่งผลให้สภาอันทรงเกียรติได้รับความเสียหายอย่างยิ่งโดยในวันที่สามกันยายนนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกานะคะตนจะไปยื่นหนังสือถึงประธานรัฐสภาให้ดำเนินการตรวจสอบก่อนส่งให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ดำเนินการต่อไปค่ะ ต่อกันที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันกับกรรมาธิการการกฎหมายนะคะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้นิ่งนอนใจคดีผู้กำกับโจ้ คณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายศิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐเป็นประธานได้มีการพิจารณาถึงกรณีพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือผู้กำกับโจ้อดีตผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์ที่ใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาจนเสียชีวิตโดยมีการถามทางตำรวจนะคะว่าคดีดังกล่าวมีการช่วยเหลือผู้ต้องหาในระหว่างการดำเนินการจับกุมหรือไม่ โดยพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวค่ะว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้นิ่งนอนใจได้ให้เจ้าหน้าที่ระดับผู้บังคับบัญชาเป็นหัวหน้าชุดสืบสวนคดีนี้เพื่อให้ทุกฝ่ายได้รับความเป็นธรรมและตนก็ได้มีการลงพื้นที่พบว่าการกระทำของอดีตผู้กำกับโจ้มีพยานหลักฐานเชื่อได้ว่ากระทำผิดจริงสามข้อหาด้วยกันตามที่เป็นข่าวไปและหากผลการตรวจสอบมีการกระทำผิดเพิ่มก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมหลังจากนั้นก็ได้มีการควบคุมตัวผู้กระทำผิดทั้งเจ็ดรายนะคะมาดำเนินคดีไปแล้วยืนยันการดำเนินการทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายไม่ได้มีการช่วยเหลือผู้ที่กระทำผิดค่ะจากนั้นพลตำรวจตรีเอกรัฐลิ้มสังกาศรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกกล่าวค่ะว่าคืนวันก่อนที่ผู้กำกับโจ้จะมอบตัวนะคะได้โทรศัพท์มาตอนห้าทุ่มร้องไห้แล้วบอกว่าอยากตายเรื่องจะได้จบตนจึงกล่าวไปว่าถ้าตายไปแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเหลืออะไรตำรวจไทยจะเหลืออะไรอย่างน้อยต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำผู้กำกับโจ้บอกกลับมาว่างั้นต้องมารับที่ชลบุรีค่ะจากนั้นตนจึงได้รายงานไปที่ผู้บังคับบัญชานะคะว่าผู้กำกับโจ้จะมอบตัวต่อมาช่วงเช้าตนได้ขอชุดพิเศษเอารถไปสี่คันตามในคลิปพลตำรวจตรีเอกรัฐย้ำค่ะว่าตนกับอดีตผู้กำกับโจ้ไม่เคยมีความสัมพันธ์อะไรระหว่างกันเลยค่ะ ปิดท้ายกันที่ประชาชนนะคะทยอยศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อค่ะฉีดเข็มสองแอสตราเซเนกาตามนัดบรรยากาศไม่อึดอัดค่ะ ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อในวันนี้นะคะยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมารับการฉีดเข็มที่สองทำให้บรรยากาศด้านหน้ามีประชาชนทยอยมาอย่างต่อเนื่องตามใบนัดแต่บรรยากาศไม่แออัดค่ะแล้วก็ค่อนข้างที่จะโล่งทำให้สามารถเว้นระยะห่างทางสังคมได้โดยมีเจ้าหน้าที่คอยประชาสัมพันธ์ประชาชนที่เดินทางมาตลอดเวลาเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องซึ่งประชาชนที่เดินทางมาถึงจะต้องมีการแสดงใบนัดพร้อมกับบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนที่บริเวณด้านในค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในจุดนี้จะฉีดเฉพาะวัคซีนแอสตราเซเนกาซึ่งเปิดรับประชาชนทั้งเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองโดยประชาชนที่เดินทางมาฉีดเข็มที่สองสามารถเข้ารับบริการได้ทุกประตูทำให้การเข้ารับการฉีดวัคซีนสะดวกรวดเร็วมากขึ้นซึ่งประชาชนทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าเนื่องจากว่าทางศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อนะคะมีการเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาและจะไปสิ้นสุดในเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสี่นาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.